สวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาวดีนาใจแก้วนะคะ เป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็ มีความประทับใจนะคะที่ได้เป็นผู้ประสานงานนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพที่ต้อนรับ โครงการนะคะ Positive Power ภาคอีสานนะคะ ก็ เห็นความสามารถของเด็กๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ นายอำเภอหรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะ พมจ ผอศูนย์นะคะ ที่เข้ามาร่วมงานได้เห็นศักยภาพของ อีสานของเราได้เห็นศักยภาพของเด็กพิการทางสติปัญญานะคะ ว่าเขามีความสามารถแล้วก็มีสินค้ามีอะไรต่างๆ ให้เขาได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ ก็ ขอบคุณทางสมาคมนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของชมรมนะคะ ให้เรามีโอกาสได้เข้ามาจัดโครงการอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะทีมวิทยากรอาจารย์ดรมงคลสามารถนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งเรื่องของการสอนเทคนิคการขายนะคะ เรื่องของ ไอ ที สิ่งที่เราไม่เคยรู้อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ทำตามได้ มีเทคนิคแล้วก็มีโปรแกรมหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่เราสามารถที่จะนำกลับไปใช้นะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปในชมรม แล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดในการขายสินค้าต่างๆนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะในนามเจ้าภาพเนาะ ก็อยากจะ ฝากไว้นิดนึงค่ะว่าอุดรนะคะเป็นเมืองที่สวยงามนะคะ หรือว่ามีสิ่งที่ประทับใจหลายๆอย่าง อยากจะฝากไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้คิดถึงและกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผม นายศักดิ์พ้นจันทร์ลวนครับเป็นรองประธานคนที่หนึ่ง ชมรมผู้ปกครองทางสติปัญญาจังหวัดอุดรธานีจุดประสงค์ที่ทาง สมาคมได้จัด เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ น้องๆของเรา และผู้ปกครองของเราในวันนี้ ที่ดีมากเลยครับในเรื่องต่างๆที่สามารถเอาไปประกอบอาชีพ สานต่ออาชีพของเรา ให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป และต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี รวมทั้งพมจ.ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอหอการค้า ที่ให้ให้การสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือ เป็นอย่างดียิ่ง ต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ
ครับผม พี่ชายพริงเพราะชื่อเล่นโดมนะครับเป็นคุณพ่อของ อาราเมศนะครับ จากชมรมผู้ปกครอง คนพิการทางสติปัญญาจังหวัดบุรีรัมย์ ในความรู้สึกนะครับ เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางชมรม ผู้ปกครองทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย นำโดยนายกสุชาตินะครับ ที่จัดโครงการนี้มานะครับ ก็อยากจะให้จัดโครงการนี้ ทุกๆจังหวัดนะครับครับ
สวัสดีค่ะ ปราณีนพเก้า ประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดหนองคายนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องวุฒิกรท้วมเรือง หรือว่าน้องตองสามรู้สึกนะคะ อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือภาคอีสานนะคะ ที่จัดอยู่โรงแรมเซ็นทราอุดรวันนี้นะคะ จากที่ได้เห็นพฤติกรรมของน้องๆที่เข้าร่วมโครงการ ก็ มีความรู้สึกว่าหรือจากที่เห็นนี่น้องมีการพัฒนาการที่ ที่มีอารมณ์ร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมของของน้องพิการเองนะคะ แล้วน้องมีพัฒนาการที่รู้จักรอ สังเกตได้จากเวลาน้องไปรับประทานอาหาร อาหารเบรกนะคะ น้องก็จะมีการเข้าแถวต่อยาวนะคะ แล้วก็อยากอยากอยากจะให้สมาคมนี้ได้จัดโครงการนี้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผู้รับผิดชอบโครงการนี้นำจัดโครงการนี้ก็ดำเนินโครงการนี้ต่อไปอีกค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นน้องก๊อตธนพลวงศ์คำครับอำเภอจังหวัดขอนแก่นครับผม ดีใจมากครับ ให้แสดงความสามารถขอยินดีด้วยให้น้องก๊อตโหวตโหวตให้น้องก๊อตธนพลวงศ์คำครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อ น้องกบไหวครับกำลังครับ
ชอบกิจกรรมไหนเอ่ย
ร้องเพลงครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิชาพัฒน์มณีเจริญ ชื่อเล่นชื่อน้องหยก จากชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็ได้ซ้อมร้องเพลงกับเพื่อน ๆ ค่ะ อยากให้จัดโครงโครงการนี้อีกค่ะความสุขมาก ๆ เลยค่ะ